สำบายดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านพี่น้อง พ้อกันยามสวยๆ อยู่นาเจ้ดำพี่น้องเอ้ย เจ้ดำลงแขกมื้อนี้ ลงแขกดำนา ได้ 16 17 คนพี่น้อง 2 4 6 8 10 12 14 16 17 คน 17 ทั้งผู้ไถ 17 18 คนพี่น้อง ได้ไฮ่หนึ่งได้พี่น้องนี่ ไฮ่บักใหญ่หนึ่ง อีร้อยก็ว่าสิให้ลงมาดำซอยป้า บัดแม่ไก่ทองโทรให้เอา โทรมาเอาไก่ทองให้อยู่เถียงพี่น้อง เฮากับแม่ดีแท็กก็สิมาเฮ็ดกินให้เจ้ดำพี่น้องเอ้ย แล้วอยู่ดอกมื้อนี้แถวนี้ รถไถคันเดียว เพิ่นไถได้หลายไฮ่อีหลี มันไฮ่ใหญ่ก็ดำทันอยู่ดอกพี่น้อง บ่าวแสงมาไถมาคาดให้ ทางผู้ทีมงานนั่นแม่น้องเทนก็มีหกเจ็ดคนพู้นพี่น้อง คือทีมงานเจ้าคือมีเด็กน้อย
ลูกหลานเขาเจ้า
อันนี้เด้ ได้ผู้ละจักบาทนี่นะ
อันก็ลูกยายบัว
เจ้าเห็นบ่ น้องแคทได้คนงาน 16 คน เดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปเฮ็ดกินไว้ให้ แม่ดีแท็กซอยถ่าอยู่ ทีมงานน้องสโนกับน้ำโมงปะทะกัน อยู่คนละกลุ่มอีกได้ ไผเสื้อเหลืองๆ น่ะ คือสิแล้วอยู่ดอกพี่น้องแถวนี้นะ 20 คนนี่ก็ถือว่าหลายเติบแล้ว ยันแล้วเบิดอยู่แถวนี้ แม่น้องเทนก็เจ็ดคนแปดคนพุ้นใด๋ จักกะสองจักพี่น้อง โตนั้นของจักของอันเขยหล้า โตนี้จักเจ้ดำ จักจูบน้ำนะ จูบมันบกเลยเด้อ จูบมันบกเลย เอานะ เอาปลา อยู่ในนี้ ได้แล้ว
ออกแต่แหข่อย ได้โตนึงส่ำแขนอยู่หั่น สบายดีเนาะ โตที่ 2 แล้วบ่ฮู้ว่ามันถืกบ่กันเด้ งมไปงมมาเขาว่า โอ้ย เป็นไก่ มันงมหามันบ่อยู่
จูบมันเบิดเลย
มันเลี้ยงลูก
พู้น เอาขึ้นเทิงพู้น
มันเลี้ยงลูกมันเด้ อยู่ทางนั้นลูก
จักสองจักพี่น้อง
เขา 3 ไฮ่เขาก็หย่าแล้วเขาน่ะ
ฮะ
เขาเอา 3 ไฮ่เขาก็หย่าแล้ว เขาบ่เฒ่าน่ะ
เออ อันนั้น
3 ไฮ่
อันนั้นจักเขยหล้า แล้วอยู่ดอกซุมเจ้าน่ะแถวนี้น่ะ ขึ้นไปซอยปลา
กินแล้วน้ำน่ะ
ยังแล้วน้ำไส ในไส
เด้น่ะ
ดำนายามนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้น่ะต้องมีจักแล้วก็มีหนอง เพราะว่าฝนมันตกบ่ค่อยอันถืกฤดูกาลเด้พี่น้อง จักไทยเนาะ จักเขาเจ้าพี่น้อง ของเฮาน่ะจัก บ่แม่นจักไทย น้ำพายเจ้ดำก็ไค แต่ว่าน้ำพายหลายพี่น้อง จูบขึ้นใส่ก็สิเต็มเบิดอยู่ดอกแถวนี้ กระถินว่าสิมาดำนาอยู่เอิ้น พู้น ยังอยู่เถียงพู้นกระถินน่ะ หมอน่ะสิเอาบัตรเดียวหมอว่า หมอสิมาดำนา หมอสิเอาบัตรเดียว บัตร 10,000 น่ะ เออ จูบบัตรเดียวเลย โอเค หมู่กระถินน่ะพี่น้อง นี่ๆ เข้าโรงเรียนห้องเดียวกัน เจ้ตวนน่ะได้สองคน แม่อีเอิญน่ะได้สองคน โอ้ หมอน้อยๆ นี่ก็ดำเป็นเนาะ เก่งๆ
สบายดีป้าลุง
เก่งหลาย
สบายดีป้าลุงแม่ว่า
บ้านเฮานั่นน้อยก็ดำเป็นเด้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝึกมาแต่น้อยเนาะ
ไปหลายงาน
เออ อยู่นำ บ่แม่นน่ะ น้อยๆ ก็ดำเป็น โอ้ เอาหน้าใหญ่แท้นี่ โอ้ โอ้ ไวเด้อ มีปีงบ่ คันมีปีงก็ยอมแล้ว ข่อยมาเฮ็ดกิน ลงมาเบิ่งเจ้านี่แล้ว ย่านว่าป้าบ่มา สิเป็นลากโตมาอยู่ แม่เอิญได้สองคน หลกกล้ากลางคืนเมื่อคืนนี่นะ ได้ 180 เออ ลงมาถอนกล้ากลางคืนอีกได้
ตอนเที่ยงมาเด้อ
ฮะ ยันมาอยู่ ยันบ่ฮอดเที่ยง ยันบ่ฮอดเที่ยง ยันมาอยู่เดี๋ยวนี้
เจ้ายังแบบ
ได้ผู้ละจักร้อยวานนี่นะ หลกกล้านะ
200 มัด
200 มัดพู้น ป๊าด
200 ปลายนะ ปลายมันหักบ่ได้ไล่เอาดอก
เออ
แม่บ่ให้ เจ้าจะว่าว่าเจ้าบ่ไล่เอาไป
<laughs> หมอน้อยๆนี่เก่งอีหลีพี่น้องเนาะ ดำนาไว จักปีแล้วนี่
ไผจะเอาเงินในบ้าน เอาเงินนอกบ้านซะก่อนแล้ว
ท่งลงเซโนแล้วเบิดแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่บ่
แม่ บัดเจ้าดำเจ้ากะจ้างเฮาเด้อแม่
แม่น้องดำ ดำไวอีหลีเนาะ ตู้ดำถี่คักอีหลีนี่นะ
อ้าว
อย่าดำถี่หลาย กะปูสิไปบ่ได้
พี่น้อง
โอ้ ก๊อตจักรพันธ์
ก๊อตจักรพันธ์ลุยเดี่ยว
คือบ่เอาผู้สาวมานำ
ถามหาหมู่บ่มีแล้วเฮ้ยว่ะ มาโลดว่ะ
เห็นผู้สาวอยู่
แม่น้องดำพี่น้อง พ่อบักเอาโซ่ขาดหน้า เอาหาบ่ไหวเลย ใส่เลย
กลับมายังอีกเนาะ
เฮ้ย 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 เป็นไงที่เขา สบายดีพี่น้อง
จ้อง
ตัวใดอีก จ้องยังจะในกระถางหา
สมพอจังดำนา ดำนาไวอีหลี
โอ้ย
จ้องหาบขึ้นกันลงมาหาบ่
เฮ้ย เฮ้ย ดำนา ไม่ค้านไผหาบนี่นะ ปล่อยเขาด่าตัวเอง เอามาแล้วบ่จักเมือส่ง
โอ้ นาเจ้ากะดำถี่แนวนี้
นี่แม่มานี่
บ่ ป้าตอด
เบื้องหลัง นานางแห่งถี่กว่านี้
ป้า ดำถี่อีหลีป้าตอด
อ้าว ผู้เจ้าเพิ่นมา
สมพอจังแล้วไว ดำนาไวอีหลีนี่นะ
ถ้ากะยามันอยู่นี่แล้ว มันสิบ่ได้สองมื้
อ คลิปภาพไปเพียงส่ำนี้พี่น้อง เป็นกำลังใจให้เจ๊ดำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เจ๊ดำลงแขกดำนามื้อนี้ 18 คนรวมหมด พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำบายดี